วิธีการปริ้นแบบฟอร์มลงทะเบียนบัตรคนจน และหนังสือมอบอำนาจ ผ่านเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยใช้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็ปรินเตอร์นะครับผมปรินเตอร์ของเราก็ต้องมีด้วยนะครับ ถ้าหากมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีปรินเตอร์แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตได้เลย แล้วก็ปริ้นออกมาได้เลยนะครับผม โอเค วิธีการจะเป็นยังไงไปที่จอคอมพิวเตอร์เลยครับ โอเคท่านผู้ชมก่อนอื่นนั้นผมก็แนะนำไปที่โปรแกรมนะครับ Google Chrome นะครับผมเป็นตัวสีนะครับ นี่คือโปรแกรมนี้ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ที่อยู่เว็บไซต์นะครับที่พิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แบบนี้นะครับผมนี่นะฮะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับผมแล้วก็กด enter ไปเลยครับผมอ่าก็จะเจอเว็บไซต์ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเว็บไซต์นี้นะครับเดี๋ยวขยายขึ้นมาก่อนนี่นะครับผมจากนั้นนะครับก็จะเจอปุ่มสีเขียวที่เป็นลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐและปุ่มสีส้มที่เป็นตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับผมอันนี้เริ่มลงทะเบียน ห้า กันยายนจนถึง สิบเก้า ตุลาคม หกห้า นะครับโอเคส่วนแบบฟอร์มจะอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมผมขยายขึ้นมาก่อนแบบฟอร์มจะเป็นดาวน์โหลดเอกสารโครงการไอคอนนี้นะครับผมปุ่มนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับนี่จากนั้นนะครับก็จะมีเอกสารให้เราดาวน์โหลดนะครับก็จะมีส่วนของแบบฟอร์มโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐแบบฟอร์มนี้คือแบบฟอร์มลงทะเบียนอันที่สองคือหนังสือมอบอำนาจสำหรับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้นะครับแล้วก็อันที่สามจะเป็นคู่มือโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปีหกหก หกหกห้านะครับผมขออภัยโอเคตรงนี้คือแบบฟอร์มลงทะเบียนนะครับกดคลิกเข้าไปเลยครับอ่าอันนี้ก็คือแบบฟอร์มลงทะเบียนนะครับมีอยู่แปดหน้าด้วยกันก็กดพิมพ์ได้เลยนะครับผมกดพิมพ์ตัวนี้นะฮะตรงนี้นะครับผมพิมพ์พอกดพิมพ์ปุ๊บนะครับบางทีมันอาจจะเต็มเกินไปนะครับให้ผู้ชมสามารถที่จะกดตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับอย่างนี้แล้วก็เลื่อนลงมานะครับคลิกที่ปรับขนาดพอดีกับหน้ากระดาษนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือเต็มเนาะให้พอดีกับที่พิมพ์ได้นะครับผมอ่าให้พอดีกับที่พิมพ์ได้มันก็จะเว้นขอบด้านข้างไว้ถ้าหากเราเต็มหน้ากระดาษเกินไปเราเป็น print เอ สี่ มันจะเราทะเบียน เอ สี่ ได้นะมันก็จะมันจะไม่ครบนะครับตัวหนังสือจะไม่ครบแค่นี้นะครับผมจากนั้นก็กดพิมพ์นะครับผมกดพิมพ์กดพิมพ์เลยนะครับเลือกเครื่องปริ้นให้ถูกต้องแล้วก็กดพิมพ์เลยครับผมโอเคจากนั้นก็รอให้เครื่องพิมพ์พิมพ์ออกมานะครับโอเคเดี๋ยวผมจะปริ้นออกเครื่องบาร์เทอร์ข้างบนนะครับใช้คอมพิวเตอร์ปริ้นออกมา นี่ มันจะมีอยู่แปดหน้าด้วยกันนะครับผมมีอยู่แปดหน้าด้วยกันจะปริ้นสีก็ได้ปริ้นตัวเลเซอร์ก็ได้ขาวดำก็ได้ไม่มีปัญหานะครับผมใช้ได้ทั้งสองใบขอให้กรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะครับทั้งส่วนของอ่าการมีครอบครัวนะครับคู่สมรสแล้วก็บุตรที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีต้องนำมากรอกให้ครบนะครับแม้จะอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่คนละทะเบียนบ้านก็ตามอยู่กับตากับยายก็ตามนะครับ ต้องนำมากรอกโดยเฉพาะข้อที่แปดนะครับผมนี่นะครับต้องกรอกให้ให้ได้นะครับหรือถ้าใครลงทะเบียนออนไลน์นะครับก็ แนะนำนะครับถ้าลงทะเบียนออนไลน์ก็ใช้ การลงทะเบียนออนไลน์ไปก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราถ้าเราลงทะเบียนออนไลน์ก็จะสะดวกเรามากยิ่งขึ้นเพราะว่า ถ้าเรากดออนไลน์นะครับมันจะแนะนำมาเลยว่าถ้าเกิดเราไม่มีทั้งครอบครัวแล้วก็ไม่มีทั้งคู่ของบุตรนะครับจะเสร็จสิ้นในกระบวนการออนไลน์เลยหรือถ้าหากเรามีครอบครัวเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราปริ้นเพื่อจะไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนอีกทีนะครับผม ส่วนท่านผู้ชมนะครับ ตัวหนังสือมอบอำนาจนะครับผม คลิกเข้าไปนะครับ นี่นี่คือหนังสือมอบอำนาจนะครับผม ก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ หรือกดปริ้นได้เลยเดี๋ยวผมจะกดปริ้นเลยนะครับผมโอเค กดพิมพ์เลยครับเดี๋ยวผมจะใช้อีกคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งในการพิมพ์นะครับผม โอเคก็คือปริ้นเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมกดปริ้นก่อน เดี๋ยวผมกดไว้นะฮะผมกดเผื่อออกมาเผื่อป้าคุณป้าด้วยฮะ อ่านี่ก็เป็นหนังสือมอบอำนาจนะครับผมนี่ ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ด้วยตัวเองนะครับมีหน้าเดียวสำหรับหนังสือมอบอำนาจแต่ว่าผมจะพิมพ์เผื่อไว้นะครับเผื่อ ใครจะใช้เนาะนี่ วันที่ห้ากันยายนนี้นะครับจะเริ่มลงทะเบียนแล้วสำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจนทั้งส่วนของการลงทะเบียนออนไลน์และก็ส่วนของการลงทะเบียนที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับใครที่ไม่มีครอบครัวไม่ได้จดทะเบียนสมรส และไม่มีบุตรอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับก็ดำเนินการลงทะเบียนผ่านปุ่มสีเขียว ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะครับผมก็จะเสร็จสิ้นในขั้นตอนออนไลน์เลยไม่ต้องไปที่หน่วยลงทะเบียนแล้วแต่ถ้าหากใครที่มีคู่สมรสหรือมีบุตรอายุต่ำกว่าสิบแปดปี กดลงทะเบียนออนไลน์ก็ต้องกรอกข้อมูลคู่สมรสหรือบุตรลงไปด้วยจากนั้นระบบจะแจ้งให้เรานะครับไปดำเนินการยื่นเอกสารเพิ่มเติมในส่วนของสำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสหรือบุตรนะครับหรือสำเนาสูติบัตรของบุตรเพิ่มเติมณหน่วยรับลงทะเบียนซึ่งระบบจะแจ้งให้เราเลือกว่าคุณจะไปยื่นเอกสารที่หน่วยไหนอีกทีเราก็เลือกเอกสารเลือกหน่วยงานนั้นที่จะไปยื่นพร้อมกับจังหวัดที่จะยื่นด้วยนะครับแล้วก็คลิกตกลงแล้วก็ยืนยันข้อมูลแล้วก็ต้องรีบนำเอกสารไปยื่นภายในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกห้า เพื่อที่จะเสร็จสิ้นขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ หลังจากลงทะเบียนแล้วทั้งส่วนของออนไลน์ ทั้งส่วนของหน่วยรับลงทะเบียน ท่านต้องดำเนินการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ปุ่มสีส้มนี้คือตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนที่ปุ่มสีส้มนี้ทุกคนนะครับ ต้องกลับเข้ามาตรวจสอบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไปนั้น ทั้งส่วนของออนไลน์ หรือที่หน่วยลงทะเบียนถูกต้องหรือไม่ ถ้าหากข้อมูลถูกต้องก็รอการตรวจสอบคุณสมบัติในลำดับถัดไปครับ แต่ถ้าหากไม่ถูกต้องก็ต้องกลับไปดำเนินการแก้ไขที่หน่วยรับลงทะเบียนเดิมของท่านว่าข้อมูลของท่านตกหล่นไปส่วนไหน หรือว่าขาดเกินไปส่วนไหน ต้องไปดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อย เพื่อรอในการตรวจสอบคุณสมบัติต่อไปนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับการพิมพ์หนังสือมอบอำนาจแบบฟอร์มลงทะเบียนสำหรับท่านที่จะกรอกเองแล้วก็ไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับผมเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยเพื่อในการยื่นบางหมู่บ้านก็จะมีกำหนดออกมาว่าจะมีออกมาเทศบาลออกมาใกล้ใกล้เรามากขึ้น ก็ทำให้สะดวกกับพ่อแม่พี่น้องที่แบบเดินทางไม่ค่อยสะดวกนะครับเดินทางลำบากก็จะมีหน่วยรับบริการออกบริการที่เทศบาลหรือว่าอบตใกล้บ้านท่านด้วยเช่นเดียวกัน ลองฟังประกาศจากผู้นำหมู่บ้านของท่านดูนะครับว่าจะมีกำหนดการออกมาข้างนอกเมื่อไหร่นะครับโอเคท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผมท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์จากช่องใหม่สงกรานต์ครับลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ